ตำนานเทพเจ้ากวนอูในสยาม ขุนพลผู้ถือธรรมศรัทธาที่ข้ามทะเลมาสถิตในใจคนไทย บทที่หนึ่งบุรุษคราวงามผู้มีตัวตนบนแผ่นดินจีนณแผ่นดินมังกรเมื่อกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนในห้วงพุทธศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบ ชายผู้หนึ่งถือกำเนิดขึ้นในแคว้นฮอตังแห่งมณฑลชานซีเขาคือกวนอูหรือที่เรียกตามภาษาจีนกลางว่ากวานยวี กวนอูมิใช่เทพมิใช่ตำนานหากเป็นขุนพลจริงในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นอันเป็นยุคที่แผ่นดินแตกแยกกลายเป็นสามก๊กท่านรับใช้เล่าปี่และสาบานพี่น้องกับเล่าปี่และเตียวหุยด้วยเลือดใจกลางสวนท้อ ท่านคือชายที่ถืออาวุธหนักได้ด้วยใจซื่อสัตย์ กล้าเผชิญตายได้เพราะรักในคุณธรรม จนเมื่อถึงปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหกสิบสาม คศสองร้อยยี่สิบ กวนอูเสียชีวิตจากการศึกที่อ้วนเสียถูกซุนกวนจับตัวและประหารทว่าแม้สิ้นร่างท่านกลับยิ่งใหญ่ในจิตใจผู้คนตลอดกาล บทที่สองจากนักรบกลายเป็นเทพแห่งคุณธรรม แม้ร่างของกวนอูจะสูญสิ้นแต่คุณธรรมกลับเบ่งบานจนฟ้าดินสะเทือน ราชวงศ์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และราชวงศ์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ต่างยกย่องท่านให้เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และยุติธรรม มอบพระนามว่ากวนเซิงตาตี หรือจักรพรรดิกวนผู้ศักดิ์สิทธิ์ ราชสำนักถึงกับบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ให้บูชาท่านในศาลรัฐการ พุทธศาสนานิกายมหายานก็ได้รับท่านเข้าสู่พุทธจักร แต่งตั้งให้เป็นสังฆรามโพธิสัตว์ เป็นผู้เฝ้ารักษาวัดขับไล่วิญญาณร้ายปกป้องพระธรรมจากอธรรม มีตำนานเล่าว่า พระอรหันต์ผู้หนึ่งเคยเดินทางผ่านมาณวัดร้างกลางหุบเขา พบชายร่างใหญ่คราวงามยืนเฝ้าหน้าวัดอย่างแน่วแน่ เมื่อถามว่าเหตุใดไม่ละโลก ชายคราวงามตอบว่า ข้ายังไม่เห็นความดีมั่นคงข้าจะเฝ้าทำไว้จนกว่าโลกจะเที่ยงธรรม บทที่สามล่องทะเลสู่แผ่นดินสยามพุทธศักราช สองพันสองร้อย ถึง สองพันสาม ร้อยสิบ ในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อยสิบ ชาวจีนแต้จิ๋วและฮกเกี้ยนเริ่มอพยพมาค้าขายในดินแดนสยามพวกเขาไม่ได้พาเพียงข้าวของ หากพกพาศรัทธาอันลึกซึ้งในองค์กวนอูมาด้วย วันหนึ่งสำเภาลำใหญ่ถูกพายุซัดกลางทะเลอ่าวไทยฟ้าร้องคลื่นลั่นแต่แล้วท่ามกลางความสิ้นหวังปรากฏเงาชายคราวงามสวมชุดเกราะยืนบนยอดคลื่นแล้วชี้นิ้วไปทางฝั่งตะวันตก เมื่อเรือเลี้ยวตามพายุก็สงบลงในบัดดล เมื่อขึ้นฝั่งพวกเขาจึงสร้างศาลไม้เล็กๆขึ้นในย่านตลาดน้อยกรุงเทพเพื่อบูชา ศาลเจ้ากวนอูแห่งแรกในไทยจึงถือกำเนิดขึ้นณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ บทที่สี่ศรัทธาเฟื่องฟูในแผ่นดินรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ สยามรุ่งเรืองด้วยการค้าชาวจีนตั้งรกรากแน่นหนา วัดจีนและศาลเจ้าจึงถูกสร้างขึ้นพร้อมเทพเจ้ากวนอูเช่น วัดมังกรกมลาวาส เล่งเนยี วัดโพแมนคุณาราม ศาลเจ้ากวนอูสมุทรปราการภูเก็ตชลบุรี นนทบุรี พ่อค้าบูชาเพื่อให้ค้าขายมั่นคง ข้าราชการไหว้ขอความยุติธรรม ครอบครัวตั้งรูปท่านเพื่อคุ้มครองบ้านเรือน บทที่ห้ารูปลักษณ์แห่งคุณธรรม ท่านกวนอูมีลักษณะที่ไม่อาจลืมได้ ใบหน้าสีแดงดั่งเปลวไฟแห่งความกล้าหาญ เครายาวดกดำคือสัญลักษณ์แห่งความเมตตา ดวงตาคมลึกจ้องมองความเท็จได้ทะลุหัวใจ ง้าวมังกระเขียวอาวุธแห่งธรรมะใช้ฟาดอธรรมมิใช่เข่นฆ่า เกราะนักรบคือเกราะแห่งความดีที่ไม่มีสิ่งชั่วใดทำลายได้ ศาลใดมีรูปปั้นท่านที่นั่นคือที่สถิตแห่งความดีไม่ยอมแพ้ บทที่หกปาฏิหาริย์ในสยาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เด็กหายที่ตลาดน้อย เด็กชายวัยเจ็ดปีหายจากบ้านพ่อแม่กราบขอพรที่ศาลเจ้ากวนอู รุ่งเช้าเด็กนั่งอยู่หน้ารูปปั้นท่านอย่างปลอดภัย ผู้เฒ่ากล่าวว่าท่านคงอุ้มเด็กไว้ด้วยมือของพระโพธิสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีฆาตกรรมที่คลี่คลาย หญิงสาวถูกฆ่าปริศนาตำรวจไม่มีพยาน ญาติผู้ตายบนบานต่อองค์กวนอูที่วัดโพแมน วันที่เจ็ดมีชายปริศนานำเบาะแสมาส่ง ตำรวจจับคนร้ายได้ทันที ผู้คนร่ำลือ องค์กวนอูชี้ทางทำให้ บทที่เจ็ดทำไมท่านยังอยู่ในใจคนไทย เพราะศรัทธาของท่านคือศรัทธาในคุณธรรม เพราะท่านไม่ขอให้คนบูชาแต่ใครบูชาก็ได้รับพร เพราะท่านไม่ยืนอยู่บนเมฆแต่ยืนอยู่ในศาลข้างบ้านเรา ทุกวันนี้ วัด ศาลเจ้า บ้านพ่อค้า บริษัทใหญ่โต ครอบครัวสามัญชน ล้วนมีรูปของท่านเคียงข้าง ผู้คนยังไหว้ขอให้ ค้าขายรุ่งเรือง บ้านปลอดภัย สอบราชการได้ พ้นคดีความ ตั้งมั่นในศีลธรรม บทอาวสานนักรบผู้ไม่ละเว้นความดี กวนอูมีตัวตนจริงบนผืนแผ่นดินจีน แต่ท่านเป็นเทพเจ้าที่มีชีวิตบนแผ่นดินสยาม เพราะศรัทธาคนไทยยังเรียกหาความดี และตราบใดที่โลกยังมีความอยุติธรรม เทพเจ้ากวนอูจะไม่จากไปไหน